าวเฮ้อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้ ฉากแรกพาท่านพบและสัมผัสกันแล้วกับศิลปินดาวร้ายรูปหล่อน้อง ก้อนเมฆ ธนกร บุตร ศักกุณา รับบทบาท เป็นอะไรรับชมรับเชียร์กันครับ
สวัสดีด้วยนะครับ
ขอบคุณเจ๊หน่วยจาก บ้านน้อยนะครับ มาเป็นแรงเชียร์แรงใจ
เสมอตูมเดินนั่งเตียงแล้วส่งเสียงเรียวเพลงริเก เฮลนมสาวฮาเฮเชยมาดูริเก เงกีบเออเรียวมองหาคู่ แม่โคมตู้ยืนอยู่ไกลริบมาดูลิเก เงกีบมาร้องจีบเจ้าเหมือนยาจกเออเสมอฟังระนั่งมองให้มัวมอง เหงาใจ จังเลยเห็นคู่รักทำเฉย เฉยเมฆก็เลยเศร้าโศกเออ ริเกรุ่นพี่ นี่เขาก็มีกันละแต่แม่ยก สิ่งสวายเสียงเขาก็ดีเขาก็มีกันละแต่แม่ยก น้องเมฆนี่เลย คู่โก เหมือนดังนกที่เรียกคู่นอนใครตบมือรวยๆทุกคนเลยนะครับ ถึงเสียง มันเริ่มจะแหบ นี่ร้องแทบแสบคอย เธอเจ้าภาพนี่ให้ สองร้อยหายแห้ง จะมีไหมเนี่ย อ๋อมาแล้ว ขอบคุณด้วยนะ ขอบคุณด้วยนะ ขอบคุณด้วยนะครับ เสียงจะแหบร้องแทบแสบคอหอยเธอชอบผ้าภัยสองร้อยหายแห้งนี่สีเขียวก็ได้หรือจะให้สีแดงธนากรจะได้มีแรงเริงรา ฉากแรกเบิกร้องผมเป็นกองแร่รักยกมือคารวะกราบไหว้ เล่นดีไม่พอก็กราบขออภัยอย่าพึ่งแนงนายเลยนะ นี่เล่นไปละดาวร้ายนี่มันต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมการโหดเยี่ยมหกเอื้อ บาดข้ากองเล่นย้อนหัวแก้ของนอนกันยากฟังผมเอ่ยปากรุงป้า ก็บอกกับแม่ชมยองถ้าตัวกองเล่นย้อนท่านก็คงง่วงนอนนี่ลุกนี้แต่ทางกองนั้นดอยเล่นไม่ค่อยจะดีบางครั้งก็มีแก่ดา จะเป็นพระเอกพอมันนี้ก็อายนี่ต้องเล่นดาวร้ายเบิกร้องไอ้ดาวร้ายนี่ไม่รอนี่สาวก็ไม่รองในอย่างนี้โกงคงหมดค่าถ้าคืนนี้เรามาช่วยเชียร์กันไว้มั่งอาท่านอย่ามัวแต่นั่งเบื่อนาย นี่ดังว่าหรือจะให้จะหรือไม่ให้นี่ชื่นชอบขอบใจนี่แม่จ้า แม่ดอกประดูคนละดูใจดีนะแม่ดอกประดูคนละดูใจ ดี นี่รางวัลกาดเรียกจะมี ให้ มา
อยากดังทำไมแม่อยากดังเออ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  เออเอออยากดังเอออยากดัง
อยากดังเลย
อยากดังทำไมอยากดังอยากได้ตังไอ้เมฆเอ๋ยอยากได้ตัง
คนดีไม่ยอมแก่ใครคนจะไรมันยอมแก่ตัวคนดีมันชอบทำภรรยามันชอบติหนึ่งในนั้นก็รวมฉันสิงหราชคนนี้ด้วยแม่ทุกวันนี้เป็นองค์กษัตริย์ทุกสี่แคว้นแดนเมืองต้องยกสยบให้เราเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วแต่มีอยู่เมืองเดียวที่อยากจะเป็นคู่แข่งกับเราก็คือชัยนารายณ์วันนี้สั่งทหารยกทัพ เตรียมมุ่งหน้าสู่เมืองชัยนารายณ์กันเลยดีกว่า
กรรมลิขิตครับเรื่องนี้
ฉากแรกไม่ช้าเดี๋ยวเอาว่าไม่ชัวไอ้ดาวร้าย นี่ก็ไม่มัวร้องมาก นี่ฉากแรกไม่ช้าเดี๋ยวว่าว่าไม่ช่วยดาวร้ายไม่มัวร้องมากต้องเล่นให้ทันใจเอ๊ะมันต้องไวจ้าจ้านี่ผมก็ไม่ร้องมากแม่จ้าโอ้แม่เนื้อเย็นไม่มัวเล่นคาโรนี่โอ้แม่เนื้อเย็นไม่มัวร้องเล่นคาโรเดี๋ยวผมหาว่าร้องโชวิเชอ
ชมต่อไปดูกันต่อไปอะไรจะเกิดขึ้น